ผู้หญิงคนนี้เหรอซูซี่หทัยเทพ
พี่ไม่ดัดจริตพี่ไม่เคยโสด
คืนนี้พบกับหทัยเทพธีระธาดา จำเป็นไหมครับว่าคนที่คุณซูซี่ชอบจะต้องหน้าตาดี
ผู้หญิงอื่นๆอาจจะบอกว่า ต้องมีเงิน
ครับ
ต้องมีการศึกษาที่สูง doctor degree
ครับ
ของพี่สิ่งแรกคือความหล่อพี่ไม่ใช่เป็นคนดัดจริต นะพี่ไปทานข้าวที่ซอยสามสิบแปดกับพี่วิทย์ได้ไหมหน้าซอยพี่ไปทานได้ แต่พี่เอาเครื่องมือของพี่ไปเอง
จานช้อนส้อม
เอาเอาจานเอาช้อนเอาส้อมไป
ไปเอง
อ่าแล้วพี่ก็ไปบอกขอโทษนะคะพี่มาจากเมืองนอกไม่ได้ฉีดยามาค่ะ
ครับ
ก็จะได้ไม่เกลียดพี่
เรายอมรับไหมครับว่าเราเป็นผู้หญิงที่เจ้าชู้
พี่เจ้าชู้มาก อย่างนั้นพี่จะชมคุณเหรือว่าคุณหล่อ
ทุกวันนี้มองผู้ชายที่ไม่ใช่คุณวิทย์เองเห็นหล่อๆเนี่ยชมเขาหมดไหมครับ
ถ้าเผื่อมีโอกาสมาให้พี่ชมพี่ชม
ผู้หญิงบางคนเนี่ยเวลาอายุมากขึ้นเนี่ยความต้องการเขามันหายกลับมา
ต้องการด้านไหนอ่ะ
ความต้องการในการเจอเพศตรงข้าม
พี่ว่าไม่จริง
ครับ
คือพวกนั้นไม่เป็นตัวตัวเอง
ครับ
นะคะหลายคน พี่เชื่อว่าเขาก็อยากจะมีชีวิตอย่างพี่แต่เขาไม่กล้าที่จะทำเพราะว่ากรอบธรรมเนียมขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ ถึงแม้ว่าพี่จะเป็นคนไทยที่เกิดในเมืองไทยนะคะแล้วก็มีความเป็นไทยเต็มตัวแต่พี่คิดว่าจิตใจของเราเราไม่ควรไปฝืนมัน
เราได้ไปจิ้มได้ไปเฉาะได้ไปอะไรมาบ้างบนตัวเรา
หน้าพี่ข้างในเป็นหน้ากากที่สวยมากสวยจริงๆหน้ากากทองใช่ไหมฮะ
บางคนก็ฉีดนู่นฉีดนี่อ่า
ไอ้ไอ้เรื่องฉีดพี่ไม่ยอม
ครับ
แล้วก็เรียนมาด้วยว่าการฉีดโบท็อกซ์นั่นคือการที่ทำให้เอาเชื้อแบคทีเรียไปทำให้เซลล์ตายแต่ถ้าเกิดฉีดบ่อยๆแล้วเนื้อมันเป็นอัมพาตตรงนั้นนะเป็นยังไง
ผู้ใหญ่คบเด็กเด็กคบผู้ใหญ่
อือฮึ
ครับเหลือเชื่อ
คุณทำได้ไม่ได้อย่างฉัน ถ้าเผื่อคุณมีปัญญาทำได้คุณก็คงทำ
พี่วิทย์ล่ะแล้วถ้าเกิดว่ามีคนพูดล่ะอ๋อคุณเกาะผู้หญิงเขากิน
มันก็มีนะพูดถึงมันก็มีไอ้ประเภทที่ว่าไป เกาะเขากินหรืออะไร อะไรเนี่ยมันก็มีแต่ว่าคืออย่างเราเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะไปสวนเขายังไง
อืม
อืม
มันเป็นไปได้ไหมที่เราสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมี
ไม่จำเป็นเรื่องเซ็กส์จริงๆเมื่อถึงจุดแล้วไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญกับชีวิต
ครับ
ใจของเราสิที่สำคัญ นะฮะเซ็กส์ที่ดีเขาจะไปหาที่ไหนก็ได้แต่คนที่ดีเขาไปหาไม่ได้บ่อยๆ
ครับ ถ้ามีสาวสวยที่เปรี้ยวกว่าเรากล้ากว่าเรา open กว่าเราเข้ามาเนี่ยเราจะสู้เขาไม่ได้ เคยกลัวไหม
เขาเขาคือของใหม่เราคือ antique เรากลัวอะไรอ่ะ
test drive ไหมครับของใหม่ test drive หรือแค่ดูเฉยๆ
ได้ก็ดีครับ
ได้ได้ก็ดี ขอสัก test drive เขาบอกจะ
<laughs> พูดเล่น
test drive ได้ก็ดี หน้าคุณซูซี่เวอร์ไปเลยนะครับ ถ้าเขาจะ test drive อันนี้เราถามแบบ open แล้วว่าคุณไม่ได้แต่งงานกัน
โอเค
ถ้าเขาบอกซูซี่ปาโก้ขอ test drive คืนเดียวคุณให้ไหม
อ่ะ สมมุติการที่เขาจะออกไป แล้วไปมีอะไรเนี่ยบางทีชีวิตของคนไทยในเมืองไทยมันต้องมีบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวกิจการเขาเจ๊งหมด
อ่า
นะแต่ว่าถ้าเผื่อตราบใดที่ไม่ได้เป็นตัวตน
อ่าอ่าอ่า ครับ
นะคะ ก็แล้วไป
แล้วถ้าเกิดเขาขอไป test drive บ้าง คุณจะยอมไหมครับ
เชิญครับตามสบาย
ใช่ไหมคือถ้าเผื่อเมื่อถึงเวลาเราต้องแฟร์ต่อกัน
เออ
ตราบใดที่เรายังยังอยู่กันได้
รักคุณวิทย์มากขนาดไหนอยากจะฟังจากปากคุณซูซี่
ตายแทนคุณวิทย์ได้ไหมตายแทนไม่ได้
ครับ
คนที่บอกตายแทนกันได้นั่นโกหกเมื่อถึงเวลานั้นทุกคนต้องรักชีวิตของตัวเอง
เคยมีผู้หญิงมาขอ featuring ด้วยไหมครับ
สมัยก่อนเนี่ยถ้าถ้าถ้ามีผมก็จะบอกว่า
ต้องไปด้วยกันตลอด
เอ่อก็ต้องพยายามหลบตอนที่เขาไม่อยู่
<laughs>
แล้วค่อยไป featuring กันทีหลังนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
<laughs>
ผมตกใจเลยผมว่าเราจะมาจบแบบนี้
พูดเล่นไม่มีหรอก
เส้นขึ้นเลยที่หน้าผาก แล้วถ้าเขาไป featuring คืนสองคืน แล้วมันไม่ใช่สำหรับเขาแล้วเขากลับมาคุณจะยอมรับเขากลับไหมครับ
สองวันนั้นฉันก็มีใหม่แล้วอ่ะ อ่า
ชัดเจน
นะ